ครับงัวน้อย Channel ครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาตลาดงัวครับ ตลาดงัวส้มป่อยนะครับ วันที่ 3 พฤษภาคม 2567ครับ ตลาดแตกครับ เบิ่ง โอ้ยคนหลายอีหลีเดี๋ยวมาเบิ่งงัวนะครับ ว่าราคาเป็นจั่งใดเพราะว่า เห็นในคนหลายๆคนว่าขึ้นมันสิขึ้นแม่นบ่นะครับ มาสำรวจ ตลาดงัวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับว่า งัวของเรามันราคาเป็นตาซื้อตาขายบ่ครับเดี๋ยวสิมาถามให้ ก็อาจสิถ่ายบ่ได้ครบนะครับ เพราะว่ามันหลายแรงก็เลือกถ่ายเอา ลักษณะงัวบางอย่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเบิ่งตัวแรก ของตาจูงไว้นี่โดนละ เดี๋ยวถามตาเพิ่นว่าเพิ่นเปิดเท่าไหร่นะครับ โอ้ย ตาเปิดจักบาทครับนี่ เปิดจักบาทครับนี่
ตัวนี้เปิด 19,000
บ่ได้ เอาเท่าไหร่นะครับ
เปิด19,000
19,000อู้นี่บ่บักใหญ่ๆ
นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละ
ป๊อดใหญ่ๆแดงๆ19,000
เออ
โอ้ย
ตัวใหญ่แต่ก่อนก็ราคาก็30,000นู่นแหละ
แม่นครับงั
อันนี้ต่อรองยังต่อรอง
วลักษณะนี้บ่ต่ำกว่า2-3บ่เด้ครับนี่
อืม
เหลือ19,000เองโอ้ พอซื้อยังแฮงครับ
ตัวนี้เป็นตะเลียงแห้งเลยตัวนี้
เป็นตาเลี้ยงครับ
แขวคู่ฟันคู่กำลังขึ้น
แม่สาวนั่นน่ะ
แม่สาว
พร้อมผสมเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่ง
17 เดือน
สูงเกือบ140นะครับน้าตาล
140เลยครับ
19,000
แดงเป็นแดง
ผมคิดว่า2กว่าเด้อว่ามาถาม19,000นะครับ
อันนี้ผมมีตำหนิ
บ่มีตำหนิครับโอ้ ฝากเบอร์ได้บ่ครับเผื่อมีคนสนใจ
063
063
023
023
7790
7790นะครับถ้ายังบ่ทันขายก่อนนะครับโทรมาถามเลยบ่ต้องโทรมาหาเจ้าของช่องเด้
เออโทรมาเบอร์นี้แหละครับ
โอเคขอบคุณครับป๋าครับ
ครับนาเลี่ยงนาเลี่ยง
น่าเลี้ยง
ราคาแสนผมมาขายซ้ำอีกบาท
งาม อันนี้บ่ป๋าเท่าไหร่นะครับ
แม่น 28,500
28,500โอ้โห งัวสาวแล้วป๋าเนาะ
ได้ลูกหนึงแล้ว
นี่บ่ครับ
จ้า
ลูกหนึ่ง 28,500นะครับ ติโถ28,500นะครับไม่งัวปลาเพิ่น หาเบิ่ง งามๆครับ แจ่มๆแจ่มๆแจ่มๆ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อครับ โอ้ยงัวหลายแฮงบัดนี้จักสิย่างไปทางใด ครับนี่มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเพื่อ อยากซื้ออยากขายนะครับ นี่เพิ่นกำลังต่ออยู่แม่สาวครับ สาวน้อย งามๆ นะเพิ่นกำลังต่ออยู่ อ๋อ <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่ง เดี๋ยวโอ๊ยขยับไปบ่ได้ อันนี้ของยายบ่ครับนี่ของยายเปิดเท่าไหร่เนาะครับนี่
ตัวนั้น16,000ตัวนี้14,000
โอ้ ราคาไปแต่ซื้อแฮงครับ 16,000 14,000โอ้ ยังบ่ทันปิดนะครับเนาะ ยังอยู่นะครับ ไอ้ให้เบิ่งสองโตเลย คู่ แม่สาวน่าเลี้ยงอีกแล้วครับ โอ้ยข้างหลังก็ ย้านแต่งัวชนเด้อนี่ ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อครับโอเค เดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกคู่นี้ ลูกขาว แม่แดงเดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกคู่นี้ ตาเปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกคู่นี้แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูก
แม่นบ่ครับแม่ขาวลูกแดงนั่นบ่
แม่ขาวลูกแดง
เปิดเท่าไหร่เนาะตา
27,500
275,000โอ้ย โอ้โอ้โอ้ถอยก่อนถอยก่อนงัวหลายครับไปบ่ได้ แม่ขาวลูกแดง275นะครับ โอ้ย มานี่ขอนี่ระวังระวังเลยนะครับเด้อ โอ้ลูกผู้ มัน อาจจะถ่ายให้บ่ค่อยได้ชัดเจนนะครับเพราะว่างัวหลาย งัวหลายแฮงครับ แต่ว่าราคาพอซื้อนะครับ ดี อันนี้275,000นะครับขนาดตัวบักใหญ่เด้อครับนี่บ่แม่นตัวน้อยๆเด้อนี่ เอาไปต่อครับ ไปทางใดต่อล่ะบัดนี้ย่างก็ยากนะครับ งัวมันหลาย เดี๋ยวมาเบิ่งเถิก น้อย ปีกว่า เบิ่งงัวงามมาแล้วมาเบิ่งเถิกน้อย เจ้าของเพิ่นอยู่ไสนี่ของพี่บ่ครับนี่
บ่ครับตัวนี้ตัวนั้น
อ๋อ อ๋อเอาตัวนี้บ่เทิงนี้บ่ครับ
แม่นตัวนี้ครับ
เทิงนี้เท่าใดครับพี่เปิดไว้
ตัวนี้ไอ้หม้อ
แสนกว่า <laughs>
8,500
8,500โอ้ นี่ซ้ำนี่8,500นะครับ แต่ตัวนี้ก็สิบ่ลื่นกันปานใดดอกมั้งเนาะ
บ่เดินกันบ่ได้หรอกประมาณ 18,000นี่ล่ะคือ
<laughs> สั่นเลยบ่ตา นี่ครับ8,500เถิกน้อยโอ้ ครับ นี่ ยังบ่ทันได้ขยับปานใดนะครับยังอยู่
มีแต่ใหม่ลงมาได้
มีแต่ไม้ลงมาใต้ว่าตา ว่า มันทันได้ขยับว่าแต่ขยับล่ะ
ขยับขยับ
อยู่ไม่ขยับมีแต่ขยับลง
ขยับลง
มีแต่ขยับลงบ่มีขยับขึ้นให้เลยเนาะ ว่าแต่เห็นงัวหลายๆก็ว่างัวสิขึ้นงัวบ่ขึ้นตัวนี้
บ่
ยังคือเก่าอยู่
ตัวนั้น8,000บ่
ตัวใดตา
ตัวเหลือง
เหลืองนี่บ่ครับ
เออ8,000ซื่อๆ
โอ้
ตัวนี้ก็5,000ซื่อๆอีขาว
สีขาวนี่ก็5,000ซื่อ
บ้านนอกต้องเอาหันไปให้เขา
ๆแม่นอยู่ เดี๋ยวว่าท่านขึ้นอยู่งัว
ว่ายังอยู่มัน พูดมาว่าล้วนมันยัง30,000นั่นมันให้ในพวกมันหน่อย
<laughs>
ซาโลลี
โอ้พุ่นบ่ตันจุลูพุ่นน่ะ พุ่น ขึ้นให้แน่ก็บ่ขึ้นเนาะ
บ่ตะกี้มัน
พอได้
40,000อยู่ตัว
เดี๋ยวจะได้โคแสนล้านมาให้จะได้ดิตามันสิบ่ลงคักกว่านี้บ่
โอ้โหแล้วเขาก็สิซื้อออกไปตัว
เฮ้ย
อันนี้มาก็ได้
เขาสิซื้อบ่ โอ้
ซื้อเป็นแม่พันธุ์สิขึ้นไปดีหรือจะได้
แม่นอยู่
โครงการ
ของการโคแสนล้าน คนละ50,000มาซื้อเอาเด้องัวหลายแห้งฟ้าวจ่ายเงินมา
ซื้อ เงินนั้นเขาจะไปใส่ ผู้มีเงินไหน
แม่นครับ
ซื้อไว้ก่อนมันเนี่ยเอาบักโคพระราชน่ะก็เอาตัวนั้นละอันต้องเขาซื้อไว้
เอาเงินตัวนั้นมาโคตรละเอาตัวนั้นละซื้อมาก่อน
เป็นทุนต่อเนาะ
แม่น เอาละ
ไปรอเลยทีว่าจังโตจังโตแน่นอนซื้อถือๆไว้แม่นบ่เอาก็ตีเอา
ซื้อถือไปไว้ พยายามมันขึ้นเอาซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วเนาะ
เท่าไหร่
อู้ดิ
แม่ตะลุ
16,500
16,000
อู้แดงดี
เอาแบบได้เหรอ
16,500
โอ้ยเขา
เขาแล้ว 16,500อันนั้นแม่เบิดเพิ่นบ่พี่
แม่น
โอ้ย งัวเป็นตาซื้อแฮงครับ
ใหญ่กว่าตำแม่เลยเนาะ แม่ใหญ่กว่าแม่เลยเนี่ย
จนสิขวบแม่
8 9 เดือนโอ้8 9 เดือนแม่โอ้
ทำเขาเรียบร้อยนะครับ
ส่งเหล่เลยเนาะ
แม่นส่ง
ผสมแม่นบ่ไอ้
แม่น
เหล่มัน
แม่น
เลดเอาละไปทางใดต่อไปทางพุ่น เดี๋ยวไปทางพุ่นต่อครับ ครับตอนนี้ก็กำลังสีเมื่อแล้วครับ รถกำลังเข้ามาเต็มๆอยู่ หลายแห่ง นะครับ ก็สิเป็นคร่าวๆเด้อทายพี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับแต่ว่างัวมันหลายครับราคาก็ ยังว่าท่านได้ขึ้นปานใดนะครับก็ยังพอซื้ออยู่ครับ คันสิขายก็ทัน บ่เดือดร้อนอิหยังก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับแต่ว่าตลาดนี่งัวหลายแห่งแต่ราคาก็ยัง ทรงๆนะครับยังบ่ได้ หวือหวาแบบปานใดนะครับแต่สิถ่ายเบิ่งก็สิมีคร่าวๆให้เบิ่งก็เป็นงัวเถิกน้อยนะครับแม่ลูกแล้วก็แม่สาวงามๆนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องงัวน้อย Channel นะครับไปทางใดก็อยากให้ไปถ่ายทางใดก็ คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ